มาละแวก
เออ
แต่ถ้าที่เนี่ยเออใช่ครั้งที่สอง ครั้งนั้นมากับป้าเก๋ใช่ป่ะล่ะ เก๋ป้าเบน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยืนขยับเตะขยับเตะเฉย
หน้าแดงแล้ว
เป็นยังไงนะ
หน้ามันแดงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ย่าน้องไปแล้ว
ไม่รู้หมา บินลำพอคอยก็แก๊กนั่นแหละแต่ทีเนี้ยเวลามันยกมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปจึ๊กมาเดี๋ยว
รู้จักไหมไก่ราคาคุยอ่ะ
วิ่งข้ามถนนบ่อยนะ
แต่เนี่ยทุน ถ้า ต้องหาลอง
พอยัง
แล้วค่อยไปลองไก่
วิ่งพอยังหายเหนื่อยยัง
นี่ก็ถอดแข้งดู
อ้าว
นี่ก็รอ เพราะว่ามันหลายอาทิตย์แล้วตั้งแต่ปั้มนู่นมาโอ้โห
คุณไม่ไปวิ่งอ่ะ ไปตามน้องไป
ใช่
พลังเหลือล้น
ถอดแบตหมอกไหม เนี่ยวิ่งไอเนี้ยปะ
โอ้
โดนแล้วมันโดนแบบมาไม่ปนน่ะ
เพื่อน
โดนแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเดียวเลย
เอเข้าเส้นชัยแล้ว
เหนื่อย
<laughs> วิ่งแบบว่า เข้าเส้นชัยแล้ว
ใช่ไอ้นั่นมันจะขยันไว
เอาไปต่อ
แต่ทีเนี้
พอแล้ว
ไปต่อไปต่อ
ยความเข้าจุดเดี๋ยวถ้าป่าได้ไปตีเดี๋ยวป่าจะเห็นในตัวเนี้ยความเข้าจุดมันอะพอมันได้เข้าจุดโฟกัสดีๆนะ
เดี๋ยวล้ม